ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้ โอ้โหของดีมาโผล่อยู่ที่กาฬสินธุ์มาดูลูก เพชรเมืองสิงห์พ่อพันธุ์ที่ผมว่าเชื่อว่ามันคือวัวที่ให้ลูก ลูกลูกดีที่สุดตอนนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนี่ก็เจ้าของวัวเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อเนกเนาะ
ครับผม
เห็นได้ยินข่าวว่าเป็น เอฟ ซี เพื่อนชาววัวตั้งแต่เล็กตั้งแต่ยุคยุคนู้นเลย
ครับ ครับเป็นปีปีสองสองเป็นเป็นนี่เลยนานแล้ว
เออ
ครับ
ลูกเพชรเมืองสิงห์มาเกิดที่นี่เนาะ
ครับ
เออเดี๋ยวเราดูวัวไปด้วยคุยกันไปด้วยพี่อเนก
ครับ
เอาเข้าไปใน
ครับครับ
คอกเขา
ครับครับ
ไปมุดเข้าไปเลยก็ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องเกษตรกรเข้าเข้าไปดูตามไปดูวัวดีวัวที่ต้องส่งเสริมกันครับเห็นวัวให้ลูกดีๆเห็นชาวบ้านมีโอกาสได้เงินอืมเอางี้มีโอกาสได้เงินต้องส่งเสริมกันเลย พี่เนก
ครับผม
อันนั้นแม่นบ่ครับนั่น
แม่มันครับ
เอออ่าเดี๋ยวคุยกันไปด้วยพี่เนกอันที่อยู่หม่องไหนเนี่ยนี่ที่อยู่เขา
ที่อยู่อั่นก็ไออำเภอตำบลหมู่บ้านดงเมือง บ้านดงเมือง ตำบลลำพาน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นี่แหละครับ
เอาอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
อือยู่นี่กาฬสินธุ์เลย
ครับ
ผมว่าเห็นบรรยากาศคอกเห็นบรรยากาศเจ้าของวัวแล้วผมว่าอยู่นี่นี่น่าจะเป็นหนึ่งในฟาร์มวัวที่ ที่เลี้ยงวัวอินโดบราซิลมามาเป็นระยะนานพอสมควรอ่ะเนาะ
ครับ
อืมนี่นี่นี่เอาอันนี้แม่
เอ๊ะแล้วเปล่าลุกลง
โอ้อันนี้แม่ไหม
ครับ
พี่เนกอันนี้แม่ป่ะครับนี่
ครับแม่เขาครับ
เอ อ
แม่เขางอบอันลูกยูโรสองผมนี่แหละครับ
อ๋อลูกลูกคอกที่นี่
ครับลูกคอกครับ
เออโอ้เห็นแล้วก็ตื่นเต้นเอาขันอย่าเข้ามาเบิ้งเนี่ยเบอร์โทรยังก่อนพี่เนก
ศูนย์เก้าสาม สี่เก้าแปดห้าแปดเจ็ดเก้าครับ
อ่าเดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งผมจะปักหมุดเอาที่อยู่เอาลิงก์เฟซบุ๊กไว้ให้เนาะ
ครับ
สมมือเนี่ยมันไกลแล้วล่ะอยู่ไซกับไกลกันเบิด
ครับ
อืม นี่กับตัวนี้คือผลงานเพชรเมืองสิงห์
ครับยังมีอีกตัวหนึ่งกำลังสิคลอดอยู่ว่าที่นอนเฝ้าอยู่มื้อแลง
ก็ โอ้กำลังสีคออยู่ตัวหนึ่ง
ครับว่าที่นอนเฝ้าอยู่มื้อแลงใกล้จะออกแล้วประมาณอาทิตย์นี้แหละครับ
โอ้เดี๋ยว เฮ้ย
ประมาณว่าเกินอาทิตย์นี้ดอก
อืมเฮ้ย เหรอเห็นผสมเห็นได้รูปผลงานนี่แล้วมามาไกลด้วยจากบ้านเพชรเมืองสิงห์ก็อยู่สิงห์บุรีเนาะ
ครับ
มหอนนี่บ่ธรรมดาเด็ดก่อนเบิ้งนี่ก็จะได้คุยกันไปน้ำที่ล่ะมันมันจังไหนไปจังไหนมาจังไหนคือได้ผสมเพชรเมืองสิงห์เขา
ครับ อันพอดีเห็นเพิ่นอยู่งานสนามอันสาขามบรบือ
อ๋อว่าไงนะ
ครับผมอยู่ปีปีที่ปีที่ผ่านมานะครับ
ปีที่แล้วบอก เออเออเออ
พอดีเพิ่นนั่นโอ้เพิ่นโชว์ตัวเพิ่นหล่อหลายครับ คอเพิ่นโอ้ยคอจิบเลยงวดตัวนี้สีก็ดี
แมน
ยืนก็หล่อผมก็เลยว่าห้วยบ่สมงวดตัวจังซี่สมตัวจั่งใดผมว่า
แมนบอก
<laughs> ผมเลยสมครับ
โอ้คือคือเห็นเห็นอยู่งานป้อนี่มักแล้ว
ครับมักแล้วย่างนำก้นไอ้เจ้าของงัวอยู่ครับแต่บ่จักเพิ่นดอกแต่ว่าอยากอยากได้นำเพิ่นงัวเพิ่นงาม
อ๋อ อ๋อว่าเพิ่นงาม
ครับ
ที่จังไหนต่อบัดนี้
ก็เลยมาติดต่อไอ้บัดนี้ติดต่อต้องไบโอเทคเพิ่นมีน้ำเชื้อก็เลยซื้อครับ
อ๋ออามา ไปอ๋อก็เลยถามพี่ต้องว่า
ครับ
มีน้ำเสียบ่จังไหนบ่นี่พอเห็นแล้ว
ครับพอดีต้องเพิ่นว่ามีน้ำเชื้อก็เลยซื้อน้ำเพิ่นครับเอามาใส่สองแม่ครับ
บ่
ครับ
ใส่สองแม่นี่
ครับสองแม่เลยครับเพราะว่า
ได้ได้มาสองหลอดนี่นะ
บ่ครับได้ บ่แม่นสามสี่หลอดอยู่บ่ครับแต่ว่าใส่ใส่แล้วติดติดติดเลยครับ
อ๋อ ติดสองหลอดเลยป่ะครับ
ครับใส่แล้วติดง่ายครับ
ติดแม่นี้ใกล้ๆอีกแม่หนึ่งอยู่ในพุ่น
ครับครับแม่น ครับแม่นึงอยู่ในคอกคุณ
อ่ะที่ที่ใส่ติดปั๊บจังไหนบ่นี่
ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆแหละครับล้อรุ่นแหละครับ
เลี้ยงแม่ดิ
ครับ
แม่เคยมีลูกป่ะครับเนี่ย
มีอยู่ครับตัวหนึ่งครับอยู่ข้างนอกครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็นลูกของ
เป็นลูกของปลาเกี่ยวครับ
บ่
ครับอยู่หัวนะครับตัวที่โบสขาวนะครับ
อ๋อ เห็นบอกว่าคันเทียบกันช็อตต่อช็อตนี่ตัวตัวนั้นกับตัวบูกันบ่
หูเพื่อนครับ
คันเทียบกันนี่สู้น้องบ่ได้บ่ติ
แม่นครับ
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้หูยาวพออยู่ครับกับอัน ใบกว้างลำคิง
เออ
กระทู้ขาครับ
ทรงทรงมัน ทรงมันดีอยู่
ครับ
อืมเลี้ยงมาเรื่อยๆจนเก้าเดือน
ครับเอาเดี๋ยว
พอคลอดปั๊บเป็นยังไงเนี่ย
โอ้กับไอ้ได้รุ่นเลยล่ะครับตอนแรกว่าจะได้ตัวแม่มันบ่ได้ตัวแม่ตัวจะได้ตัวแม่อยู่มันเฮ็ดจังไดมันเฮ็ดบ่ออกบ่ได้เนาะ
อ๋ออ๋อที่ตีหลีนี่อยากได้ตัวแม่ดิ
เอาก็จะได้ตัวแม่ตัวแรกบ่เสียตัวบ่เสียเด้ ตัว
<laughs> โอ้อยากได้ตัวแม่ที่นี่พ่อมาตัวผู้
เราถูกก็เรียกคือเก่าแล้วมัก
ตั้งแต่ ว่ายว่ายมีโอกาสจะให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงอยู่เลยเดี๋ยวนะผมผมถามกันว่ามันอายุเท่าไหร่มันเกิดเมื่อไหร่นี่
เอ๊ะ มันเกิดวันที่สิบห้าที่เดือนที่แล้วนี่ครับ
สิบห้ามกรานี่นะ
ครับ
เอ้าพอมันเกิดสิบสี่มกรา
ครับมันสิมันก็จะผมบ่ฮู้ดอกแต่ว่าผมฮู้ว่าแต่ลูกคนที่สิบห้ามกรา
โอ้เป็นโอ้เกิดหลังพอมือนึง
ครับ
โอ้แสดงว่ามือนี้เอ้า
เพิ่นเกิดวันครูซั่นคนโอน
เมนเมน
ครับ
เอ้าแสดงว่ามันก่ออายุ
ได้ยี่สิบกว่ามื้อ
เอาบอกว่ายี่สิบมือบ่ดิ
ครับยี่สิบกว่ามื้อ
โอ้เสียดายเลยครับเนี่ย
ครับ
โอ้เราก็เลยตั้งซื้อให้เลย
ว่าเพชรไอ้เพชรลำพาน
เพชรลำพาน
แม่นโอ้แม่นบ่เพชรลำพานแม่เพชรลำปาวหลง
เพชร เพชรลำปาวเพชรลำปาว
หลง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 ซื้อ
เออเพชรลำปาวดิ
เพชรลำปาว แม่นแม่น
เพราะ
เพชรลำปาวเลย
ลูกเพชรเมืองสิงห์มาดิ
แม่นเพิ่น
แม่สายยูโร
แม่สายยูโรสอง
โอ
อันเป็นลูกของไอ้ตัวตัวแม่ของตัวนี้ก็เป็นลูกของดีแม็กเป็นลูกของยูโรเก้าหกคือเก่าบัดนี้ยูโรสองนี่ผสมก็ได้ได้ตัวนี้
้
ตัวง่ายคือสายตัวนี้ยูโรสองยูโรเก้าหกเข้มข้น
อ๋อ เมนอ๋อ
ยูโรยูโรเก้าหกเข้มข้นเลยตัวนี้
แม่ดีแม่แม่แม่ก็ซื้ออย่างเกาะแม่แม่นี่
แม่ แม่สมโอ
แม่สมโอ
ครับสูงใหญ่นะครับผมสูงร้อยหกสิบสามบางผมเม็ดเลย
ให้ <laughs> ให้ลูกให้ลูกสองตัวตัวแรกปลาเกียว
แม่นตัวนี้เพชรเมืองสิงห์
ตอนนี้เพชรลูกสิงห์โอ้โหแต่ว่า
ครับ
โอ้ อัน เป็นไหนพอพอพอออกมาถึงตอนนี้เรารู้สึกยังไงเนี่ย
โอ้รู้สึกว่ามันนั่นแต่งดีสร้างดีเพราะว่าพ่อพ่อใหญ่เซียนใหญ่บ้านปอแดงพ่อใหญ่คณิตกับพ่อใหญ่แป้ว่าขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเนาะ
แม่นบ่ ครับเอาเลยเอาเลย
เพิ่นว่าอยากให้มันบานมาแต่เหงามันพูดแล้วหัวหน่อยเพิ่นว่ายามนั้นมันสิแต่งเอง
แมน
พ่อใหญ่เอเทียนฟาร์มแล้วก็ว่าเจ้าเห็นบักแพ้ปลาบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อ๋อเอเทียนฟาร์มน่ะ
ไงมามันสิบิดเออแล้วสิเราสิบิดไปเองนั่นคันใบน้อยหลายมันสิเลี้ยวโพดเพิ่นว่า
แมนครับ แมน แมน
ให้มันใบใหญ่ๆพะนะพวกพวกเซียนเก่าเพิ่นว่าจังซี่แหละครับ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
ครับเซียนเก่าเพิ่นว่า
ใบใหญ่ๆสิแหละมันสิแต่งมาแล้วจะสวยนี่
ครับ พ่อใหญ่คณิตพ่อใหญ่แป้แล้วว่าซั่นน่ะแล้วว่าเราอยากให้มันบานมาแต่เหงาพุ่นแล้วแล้วว่าพ่อใหญ่แป้ว่า
โอ้ <laughs> ผู้ใดมากันมักน้ำมาดิอู้แต่เนื้อหนังมันหนาดีเนาะ
เออ แม่นก็
ซี่โครงมันเรียงชิดมากเลยกระดูกมันชิดมากเลยเนี่ย
แม่นติดกระดูกแน่นโครงสร้างดีมากเลยเนื้อหนังก็ดี
อืมเป็นตัวผู้
แม่น
เอาพี่เนกสั้นมันตัวผู้ก็สิบ่ได้ขายอยู่ว่าซั่นน่ะ
เอาคันมันเป็นค่ากันอยากได้ค่าอยู่แล้วครับคันมันได้ค่าครับ
อีหลีบ่ เอาสักประมาณกี่หมื่นดิ
คัน อันถ้าคุยกันถือกันก็คุยกันรถครับถ้าได้กันตกลงกันได้บางที่เขาว่าสิขายเป็นสี่ห้าหมื่นย่างเข้ามาขายสามหมื่นก็มี
แม่นบ่ เฮ้ยเอาไอ้ลีดิโอ้ยสามหมื่นโอ้ยคันคัน
ว่าอันนี้เปรียบเทียบ
อ๋อเดี๋ยวจะ เดี๋ยวใจเบิ้งสิ
<laughs> บางที่เขาว่าสิขายว่าเห็นหน้ากันลางเทียบมันถือใจกันก็มีเด้แม่นบ่เอา
โอ้พี่ อืมแมนพี่เนกอันนี้แม่ลูกคอกเนาะ
อืม อืม
ผมว่ากันอย่าว่าจริงๆซะต่อ
ครับ
คันว่าจักสี่หมื่นก็เขาเขากับคุ้มบ่คันสี่หมื่นนี่
เดี๋ยวก็ต้องพิจารณากันก่อนว่าตกลงถามแม่บ้านกันแม่บ้านว่าจังไดก็ก็คุยกันว่าก็จะได้ผิดกันเด้
บ่ เอ้
บ่ได้กันยังว่าข่อยขายเจ้าบ่ขายยากกันอีกคือเก่าตัว
ดิ นี่ อันนี้อุตส่าห์ต่อให้พี่น้องเลยได้เนี่ย
เออมันตกเออมันตกลงกันได้สักวันแม่บ้านว่าข่อยขายอยู่เด้สิคันขายผู้เดียวแม่บ้านว่าขายโอ้ยข่อยสิเอาว่าข่อยคืนยากอยู่เด้
เอานั่นนั่น แม่นบ่สี่หมื่นบ่เอาดอกสิสิโอ้แต่ว่า
ไอ้คุยกันก่อนให้ถามแม่บ้านก่อน
แต่ว่าคันคันในเฮาคุ้มบ่สี่หมื่นนี่พอพอได้อยู่บ่
เนาะ ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ครับแม่น
เนาะนั่น เฮ้ยผมว่าโอเค
ครับ
เออโอ้ยวัวยี่สิบกว่าวันนะลูกเพชรเมืองสิงห์อะนี่
ครับ
แต่ว่าคันอยากอันสิ่งที่ได้นี่สีเนาะชัวร์เลยเนาะพี่เนกเนาะ
ครับโครงสร้างสีแม่เพิ่นใหญ่เด้อครับ
อื
แม่ใหญ่สีสูงกระบาลอยู่กระบาลสายยูโรใหญ่อยู่แล้วครับ
ม แมนแมนคือแม่เขาไม่ใช่สายหูโดยตรงอะเนาะสายยูโรสายกระบาลเนาะ
แม่มันเป็นสายสายสายกระบาล
แมน
สายกระบาลสายโครงสร้าง
อุ้ยพอมาให้ลูกเพชรเมืองสิงห์ดูดิ
เออ
ดูได้สีได้แบบ
อืม
อู้สวยเนี่ยเดี๋ยวนะดูดูดู
ย่างไปรถครับว่าเป็นหยังแม่งวะครับ
อ๋อแม่แม่กับคุณเนาะแม่สมโอดิ
ฮู้ฮู้ฮู้ครับบ่เป็นหยังครับ
อู้เชมันให้ลูกให้ลูกดีเลยนะแล้วแล้วน้ำเชื่อนี่เหลือไหมพี่เนกเนี่ย
บ่ครับอยู่ตั้งแต่หมอต้องพุ่นแล้วครับมันมีอะไร
อ๋อเอาบ่อ๋อหมายถึงว่าให้หมอต้องมาผสมเลยบ่นี่
เออ บ่ครับหมอทงครับ
อ๋อเอาน้ำเชื่อมาไว้
ซื้อจากซื้อ ซื้อจากหมอต้องอีกเทื่อนึง
อ๋อให้หมอต้องกับหมอต้องหมอต้องมาไว้อุ้ยเผื่อพี่น้องเกษตรกรจะผสมแถวนี้ทำไงนี่
ครับ ครับโทษ เดี๋ยวนี้ก็สิบ่นำหมอทงบ่ครับ
หมอทงมีเนาะ
ครับมีครับ
เอออ่ะผู้ท่านพี่น้องอีสานแถวกาฬสินธุ์อยากผสมนี่
ครับ
ให้โทรมาหาพี่อเนกแล้วพี่อเนกจะ
ครับ
เชื่อมโยงกับหมอทงให้เนาะ
ครับ ครับผม
จะได้ผสมผมว่าต้องผสมนั่นแหละพ
ครับ
ี่น้องเกษตรกรดูดิยังไงก็ต้องผสมอ่ะถ้าอยากได้เงินต้องผสมหนังมันหนังมันหนาย่นปึ๊กเลยวะ
ครับ
มันแมนบ่งวยี่สิบมือเนี่ยมันเป็นตัวกันหมดเลย
ยี่สิบกว่ามื้อครับยี่สิบสองยี่สิบสามมื้ออยู่ครับนั่น
ป๊าด เนื้อหนาวนั่น
นั่นน่ะ
ป๊าดเฮ้ยจะไหนจะจะจะได้ผสมยังบ่นี่
ครับ
หมายถึงว่าเขาที่ได้ผสมแม่อื่นอีกบ่นี่
ได้ผสมอยู่ครับตัวหนึ่งมันไก่ออกไข่คลอดแล้วครับอยู่หั่นก็มีครับ
อ๋อ
เพราะว่าผสมใส่เพชรเมืองสิงห์สองแม่ครับ
มักแล้วล่ะติ
มักแล้วครับ
เออผมว่า
เพราะว่ามันให้ลูกจัดจ้านดีอยู่ครับ
ใช่ใช่ผมว่าให้ลูกแบบ
ครับ
คือกระดูกมันได้แบบทรงบอยเลยเนาะ
โอ้ยแข็งแรงมากครับเมื่อนี้
แมน
เวลาเสียวันยังให้กินนี่กอดคอกันโอ้ยแข็งแรงแค่หัวหน่อยตัวนี้
โอ้กระดูกทรงทรงบอยแต่ว่าหน้ามันทรงเจ้าซันอีกอะเนาะ
ครับ ครับ
หน้ามันคือหน้าหัวสายเจ้าซันอยู่ไหม
ครับเพราะว่าเพิ่นได้ใช้อันเพิ่มโชคมามันกระบาดใหญ่
แมนแมนกระบาลเออกระบาลใหญ่
กระดูกใหญ่ กระบาลเพิ่มโชคมันใหญ่เด้ ตัวนี้มันสายเลือดยูโรเก้าหกเข้มข้นนี่ทั้งแม่มัน
อ๋อแม่สายเลือดดี
ครับสายเลือดเก้าหกเข้มข้นเพราะว่าลูกตัวนี้มันเป็นหลานของไอ้เป็นลูกของดีแม็กบัดนี้ตัวลูกของยูโรเก้าหกไปผสมแม่เพิ่นมันเลยออกมาเป็นตัวนี้มันเลยเข้มข้นของยูโรเก้าหกนะครับ
โอ้เซ อ๋อมาเป็นพอดีแม็กกับใส่ยูโร
ดีแม็กก็เป็นลูกยูโรเก้าหกคือกันยูโรสองก็เป็นลูกยูโรเก้าหกคือกัน
อ๋อ เป็นวัว inbreed เนาะ
แม่นบัดนี้มันได้ตัวนี้มันเลยยูโรเก้าหกเลยเข้มข้นอยู่ตัวนี้
โอ้แสดงว่าดวงตะวันมัน
อืม
มันไม่แพ้พันธุกรรมจริงๆนะนี่เนาะพันธุกรรมมันมันมันนิ่งมันเฮ็ดได้
แม่นแม่น ครับตัวนี้มันก็เลยได้สายยูโรเก้าหกหลายมันทั้งตัวใหญ่ทั้งกระบาดใหญ่
ทรงลูก โอ้แต่สีสีดีครับเนาะ
แม่นสี
สีกับหูนี่
โอ้ยหัวพอนี่กบสีได้เก่งเนาะ
ใช่ครับ
สีสีแม่ขาวโบดให้สีแดงเลยบ่มีบ่มีขาวโบด
บ่บ่มีพลาดเลยเนาะ
แม่นโอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งดิจุดอื่นได้ล่ะมีจับเบิ้งระบอตำนงตำนี้อย่างมีบ่
เก่ง บ่มีบ่มีบ่มี
ไข่สองเป๊ะเลยเนาะ
ไปแล้ว แม่น
อู้น่ะไข่สองใบเป๊ะเลย
ไข่สองเม็ดเป๊ะ
อู้พี่น้องเกษตรกร
ตำนงตำนี้บ่มีสี่ของสี่ของบ่มี
อืม ที่ที่เราตามมาดูดิเพราะเพราะเราเราส่งบอกจริงบอกส่งเสริมจริงเพชรเมืองสิงห์เขาให้ลูกแบบนิ่งจริง
อืม
ที่นี่คันว่าพี่น้องเกษตรกรอยากได้ตัวนี้ไปไปไปทำพ่อพันธุ์ต่อนะ
อืม
โอ้คันว่าปากหวานเนาะคันปากหวานต่ออะไรก็ผมนี่เนาะพี่เองเนาะ ผมต่อให้สี่หมื่นเลยคันปากหวานมาร้องอ่ะเบิ้งเลยนี่ผมว่าบัวตัวนี้เกรดประกวดเลยแหละนี่
<laughs> อืม
หน้าเนอกับเป๊ะเลยเนาะ
แม่นครับ
หน้ามันจะได้สายยูโรเลยหน้านี่เนาะ
ครับสายยูโรแต่ยูโรเพิ่นก็บาดดีเด้
แมน
ยิงยิงก็ดี
โอ้ดูดิ
อืม
สวยมากเลยอ่ะ
อืม
ถ้ามีโอกาสจะให้พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นเราลองผสมดูบ้างไหมเพชรเมืองสิงห์เราอะ
แม่นแม่นครับบ่ไอ้ผมว่าให้ลูกโอเคอยู่เดะครับ ในในผสมโตหลายตัวก็ผสมก็ดีซุอย่างแล้วมันอาจสิได้ในแง่บางตัวก็ให้ในแง่เด่นแต่ละจุดแต่อันนี้ก็ให้ถือว่าครบดีอยู่ครับ
แมนแมน
บางตัวมันก็ให้เด่นเรื่องอย่างอื่นเนาะแต่ตัวนี้มันให้ครบๆมาครับ
แมนเนี่ยโอ้
ก็โอเคอยู่ครับตัวนี้
แต่แต่มันให้หนังหนาดีเนาะ
อืม
หนังหนาไข่เป๊ะเลยดูดิ
ไข่เป๊ะเลยไข่เท่ากัน
ผมอืมเป๊ะเลยอะ
แข้งขาก็
ไม่มีตำนงตำหนิเลยวัวตัวนี้ให้ลูกดีจริงบ่บ่มีกะเลยบ่ครับนี่
บ่บ่บ่มี
ไม่มีกะสักจุดเลยเหรอ
บ่มีบ่มี
เฮ้ย โอ้ให้ลูกดีว่ะ
เออว่าบ่มีอยู่หม้องอันนี้มีอยู่แต้มหนึ่งอยู่
มันต้องมีกี่จังหน่อยเนาะเพราะมันเป็นพันกี่อยู่เนี่ย
แม่นแม่นนี่นี่นี่อยู่หม้องอยู่หม้องซ้ายต้องขอข้างข้างซ้ายนี่มีแต้มหนึ่งจุดหนึ่ง
ไป อ๋อมีจุดหนึ่งจุดหนึ่ง
จุดหนึ่ง
เพราะว่าเขาแม่แม่ไอ้เพชรเมืองสิงห์มันมีสายแดงกาฬสินธุ์
อ๋อ
มันก็เลยต้องมีจุดจุดหนึ่ง
อ๋อ
เลือดครับเลือดกี่มันสูง
อ๋อ
โอ้ย ผมว่าใหญ่ขึ้นพี่นี่ต้องแดงแป๊ดแน่เลยเนี่ย
แม่นบ่เอาต้องต้องถามครูดมแล้วเพราะว่าครูดมเป็น
อีหลีครับ สี
ตำนานงัวไปแล้วเนาะ
สี
ผมก็ต้องเรียนรู้ผมเพิ่งเลี้ยงงัวบางปีสี่เก้าห้าศูนย์นี่
สี แม่นบอกโอ้ยกันอะไรกันเลย
ตะกี้ก็เลี้ยงแต่บามัน